สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง time zone กันนะคะ ก็คือเนื่องจากโลกเรานะคะ หมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันออกมาทิศตะวันตกเนาะ มันก็จะทำให้ บริเวณที่ อยู่ทางทิศตะวันออกเนี่ย เวลานะ ก็จะเร็วกว่าทางทิศตะวันตกเนาะ ทีนี้เนี่ย เวลานะคะ มีการแบ่งนะ โดยที่เราจะนับเส้นลองจิจูดนะ เริ่มต้น นะ เป็นศูนย์องศานะ ซึ่งลองจิจูดตรงเนี้ยเป็นลองจิจูดที่ผ่านเมืองกรีนิชประเทศอังกฤษอ่ะ พวกเราเคยได้ยินกันใช่ไหมลูกอ่ะ ดูในรูปนี้ขยายมานิดนึงแล้วกัน จะได้เห็น มันคือลองจิจูดเส้นนี้ ชึบ ชึบ นะ คือเส้นนี้ นะ ทีนี้ เนื่องจากโลกเราเนี่ยนะคะ หมุนรอบตัวเอง หนึ่งวันเนี่ย ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมุนไปได้ สามร้อยหกสิบ องศานะ ดังนั้นนะ อ่า องค์การดาราศาสตร์สากลนะ เขาก็เลยแบ่ง time zone นะคะ ก็คือแบ่งเขาเรียกว่าเป็น เป็นเขตเวลานะ บนโลกของเราเนี่ยออกเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ time zone ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดีนะ ซึ่งใน time zone เดียวกันเนี่ยจะมีเวลาใกล้เคียงกัน ก็ถือว่าเป็นเวลาเดียวกันเลย นะ โดยที่ หนึ่ง แถบ time zone นะคะ ก็จะกว้าง สิบห้า องศาเนาะ ก็คือ สามร้อยหกสิบ หาร ยี่สิบสี่ เนาะ เพราะฉะนั้นแต่ละ หนึ่ง time เนี่ย อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง time zone จะกว้าง นะ สิบห้า องศา นะ โดยเริ่มวัดจาก เอ่อ เส้นที่ผ่านกรีนิชนะ ก็คือเส้นนี้แหละที่พี่กากบาทไว้ตรงนี้นะ แล้วก็นับมาทางตะวันออก เจ็ดจุดห้า องศา นะ แล้วก็วัดไปทางตะวันตกอีก เจ็ดจุดห้า องศา รวมเป็น สิบห้า นะ โดยที่ฝั่งที่อยู่ด้านตะวันออกนะ ของลองจิจูดที่ศูนย์เนี่ย จะถือว่ามี time zone เป็น จี เอ็ม ที มีค่าเป็นบวก ก็จะไล่ไปเลยนะ บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม ไล่ไปนะ จนถึงบวกสิบสอง ส่วนทางฟากตะวันตกนะคะ ก็จะเป็นลบนะ ลบหนึ่ง สอง สาม สี่ ไปจนถึงลบสิบสอง นะ โอเค ทีนี้ ในบางประเทศนะ ที่มีพื้นที่กว้างใหญ่มากๆนะ อย่างเช่นประเทศอเมริกา อันนี้เราดูตรงนี้ก็ได้ อาจจะมี time zone โอ้ ค่อนข้างเยอะนะ หรืออย่างเช่นออสเตรเลีย อย่างนี้ ประเทศหนึ่งนะ มีหลาย time zone นะ ก็แล้วแต่ขนาดของประเทศนะ อย่างประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่วงเล่นแล้วนะ <laughs> เราอยู่ตรงนี้นะ time zone ของเรานะ คือ จี เอ็ม ที บวกเจ็ด ประเทศไทย นะเราเรียก จี เอ็ม ที บวกเจ็ด ปึ๊บอยู่ตรงนี้ อ่า ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไปเจอโจทย์ที่ถามนะ เวลามาตรฐานท้องถิ่นนะของประเทศนึงเทียบกับอีกประเทศนึงนะ เราจะทำยังไงนะ เราก็ เปิดไปดูโจทย์กันเลย อ่า โจทย์ข้อที่หนึ่ง ตัวอย่างที่เจ็ดนะ ข้อที่หนึ่งของเรื่องนี้นะ แต่เป็นเจ็ดของอะไรก็ไม่รู้ของบทนี้ จงหาเวลามาตรฐานท้องถิ่นของประเทศนิวซีแลนด์ ขณะที่ประเทศไทยเป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที และ ยี่สิบสองนาฬิกา สามสิบห้านาทีของวันที่ สิบสอง มกราคม อ่า ต้องบอกวันด้วย ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะ เออ เราความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างเวลาท้องถิ่นกับเวลามาตรฐานเนี่ย มันจะเขียนเป็นสมการออกมาได้นะ ออกมาได้เป็นแบบนี้ พี่เขียนก่อนละกัน เราจะหา เวลา มาตรฐาน ท้องถิ่น โอ ถิ่น ต่างประเทศ ขอเขียนย่อแล้วกัน เดี๋ยวเขียนไม่พอ ตปท จาก การเอาเวลามาตรฐาน ท้องถิ่น อ่า พี่เขียนย่อนะ ประเทศอ้างอิง บวกเข้ากับ ผล ต่างของแถบเวลานะ หรือผลต่างของ time zone นี่เราหาได้จากความสัมพันธ์นี้เลยนะ จะได้ไม่ต้องคิดเยอะนะ อ่ะ อย่างข้อนี้เนี่ยถามหาเวลามาตรฐานท้องถิ่นของนิวซีแลนด์ ก็คือถามอันนี้ ถูกไหม ในขณะที่ประเทศไทยเป็นเวลา ก็คือประเทศไทยเป็น ไอเวลาของประเทศไทยก็คือเป็นมาตรฐานท้องถิ่นที่เป็นประเทศอ้างอิงนะ ทีนี้เรามาดูผลต่างแถบเวลาเท่าไหร่ เขาบอกมาว่านิวซีแลนด์เนี่ยบวกสิบสอง ก็คือ จี เอ็ม ที บวกสิบสอง แสดงว่า เวลาที่นิวซีแลนด์จะเร็วกว่าประเทศไทยใช่ไหม ของไทยเนี่ยเราต้องรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าของไทยของเราเป็นบวกเจ็ด จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะ นิวซีแลนด์บวกสิบสอง คือเร็วกว่าเราไป ห้าชั่วโมง อ่ะ ดังนั้น เราจะได้ ผลต่างแถบเวลาออกมาก่อน นะผลต่างแถบเวลา ก็จะเท่ากับบวกสิบสองลบบวกเจ็ดก็เท่ากับบวกห้าอ่ะบวกห้าชั่วโมงนะ โอเค นิวซีแลนด์จะเร็วกว่าไทยห้าชั่วโมง ทีนี้เรามาหาเวลาของนิวซีแลนด์กัน อ่ะหาเอาคำถามแรก ถ้าเกิดประเทศไทยเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะ เราก็จะได้ว่าเวลา อ่า นิวซีแลนด์ เขียนย่อๆนะ เขียนย่อๆ จะเท่ากับเวลาของประเทศอ้างอิงใช่ไหม คือ สิบหกจุดสามห้า น นะ บวกกับ ห้า ชั่วโมงนะ ห้า ชั่วโมงที่เราได้เมื่อกี้ ดังนั้น อ่า เวลาที่นิวซีแลนด์นะ จะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสามห้า น แล้วนะ ของวันที่ สิบสอง มกราคม โอเค นี่คือคำตอบแรก ถัดมา คำถามที่สอง ถ้าประเทศไทยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะ เวลาที่นิวซีแลนด์ นี่มีถามในโอเน็ตเยอะเหมือนกันนะคะ ยี่สิบสองจุดสามห้า น ก็บวกไปอีกห้าชั่วโมง ก็นับวนไปนะ เรานับ นับแบบลูกทุ่ง อ่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สามห้า เที่ยงคืนสามห้า ตีหนึ่งสามห้า ตีสองสามห้า อ่า ตีสามสามห้า เราก็จะได้ ศูนย์นาฬิกาสามสิบห้านาที แต่เป็นของถูกต้องนะคะ เป็นของน้องวันใหม่ ไม่ใช่ เป็นของวันใหม่แล้วก็คือ สิบสาม มค เขาเร็วกว่าเรา นี่เป็นคำตอบที่สอง โอเคไหม ไม่งงเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของประเทศที่มี จี เอ็ม ที เป็นบวกมากกว่าประเทศเรานะ เดี๋ยวเราลองไปดูแบบ จี เอ็ม ที แบบน้อยกว่านี้แล้วกันนะ อ่ะ มาตัวอย่างที่แปด อ่ะ เป็นข้อที่สองของเรื่องนี้นะ ก็คือโจทย์บอกว่าจงหาค่าเวลามาตรฐานท้องถิ่นของกรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย ขณะที่ประเทศไทยเป็นเวลา เวลาเดิมเลย สิบหกจุดสามห้า น กับ ยี่สิบสามจุดสามห้า น สิบสอง มกราคม ทีนี้เราจะเห็นว่าแถบเวลาของกรุงนิวเดลีเนี่ยเท่ากับบวก ห้าจุดสาม แต่ของไทยเราเท่าไหร่ ของไทยเราบวกเจ็ด แสดงว่าใครเร็วกว่ากัน แสดงว่าประเทศไทยเวลาเร็วกว่าใช่ไหม เร็วกว่าไปเท่าไหร่เนี่ย เร็วกว่าไป เท่าไหร่เอ่ย ชั่วโมงครึ่ง เออ ไอจุดสามศูนย์ จุดสามศูนย์ของตรงเนี้ย มันคือครึ่งชั่วโมงนะ เออ เดี๋ยวต้องระวังนิดนึงตอนที่เผื่อ เผื่อใครงงทศนิยม กับค่าเวลา เพราะว่าถ้าเป็นจุดทศนิยมเนี่ยมันคือเต็มร้อยใช่ไหม เออ อย่างเนี้ยจริงๆถ้าเกิด เราเขียนเป็นทศนิยมมันก็จะเป็นจุดห้าใช่ไหมครึ่งหนึ่ง แต่อันนี้คือเขียนเป็นเวลานะคะ ก็ครึ่งหนึ่งสามสิบนาทีนะ โอเค อันดับแรกหาผลต่างแถบเวลาก่อนง่ายดี หาผลต่างแถบ เวลา นะ ก็จะเท่ากับ อันนี้เราต้องเอาของประเทศที่เราต้องการหานะขึ้นต้นนะ ก็คือ บวก ห้าจุดสามศูนย์ เนาะ ลบกับบวกเจ็ด เพราะฉะนั้นจะได้ลบหนึ่งจุด สามศูนย์ อ่ะ ชั่วโมงนะ ก็คือเราเร็วกว่าเขาไปชั่วโมงครึ่ง คำถามเอาแรกอ่ะ เราก็จะได้ว่า เวลา กรุงนิวเดลี ก็จะเท่ากับอ่ะเวลาของเราใช่ไหม สิบหกจุดสามห้า ลบ มันเป็นบวก เราเป็นลบ อ่ะ อันนี้เป็นนาฬิกานะ แต่อันนี้เป็น ชั่วโมงนะ อ่ะ ลบก็ถอยไปใช่ไหม ถอยไปชั่วโมงครึ่ง ก็จะเป็นเท่าไหร่ เป็น สิบ ห้าจุด ศูนย์ห้า น ใช่ไหมคะ ยังไม่ข้ามเป็นวันใหม่เนาะ ก็จะเป็นของวันที่ สิบสอง มกรา อันนี้คือคำตอบแรก ถัดมาคำถามที่สอง เวลากรุง นิวเดลี ถ้าไทยเวลา ยี่สิบสองจุดสามห้า น บวกลบ หนึ่งจุดสามศูนย์ อ่ะก็ถอยไปอีกชั่วโมงครึ่ง ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า น เนาะ ยังเป็นวันเดิมอยู่ก็ของ สิบสอง มกราคมเป็นคำตอบที่สอง โอเค ไม่ยากเลยเนาะ นะ ก็เดี๋ยว ในหนังสือนะคะก็จะมีตัวอย่างพวกแบบ โอ เน็ต แพด อะไรเงี้ยที่อาจจะแบบยากขึ้นกว่านี้อีกนะ พวกเราก็ลองไปทำดูนะคะ ก็คลิปนี้จบแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย